สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม อี พี นี้มาชมรูปหล่อนะครับ รูปหล่อโบราณนะครับผม หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ พิมพ์ขี้ตาสี่ชายนะครับผม เก่าปึ๊กเลยครับ เอฟ ซี นะครับ เป็นพระสภาพใช้ศึกเก่านะครับ เนื้อนี่สุกปลั่งเลยนะครับ เนี่ยเหลืองอมเขียวนะครับ เนื้อสุกปลั่งเลยนะครับ เนื้อไม่หมองไม่ซีดนะครับ เอฟ ซี พระล่ำๆนะครับ เป็นพิมพ์ขี้ตาสีชายนะครับผม เนี่ยสภาพน่ารักนะครับนะครับ มีการใช้มานะครับ พระจะตื้นๆหน่อยนะครับนะฮะ แต่ดูดีมีเสน่ห์นะครับ พระองค์นี้ได้เนื้อนะครับ เอฟ ซี เนื้อนี่ถ้ามองเนื้อนี่คือแท้ตาเปล่านะครับผมนะครับ อ่า พระหล่อไม่สวยแต่เดิมนะครับ แล้วก็มีการใช้นะครับ ก็มีสึกนะครับ พระสภาพสึกแต่น่ารักนะครับ ดูด้านข้างนะครับ เอฟ ซี เนื้อนี่โหนะครับ ปึกปักเลยครับ ถึงยุคฮะนะครับ เนื้อเก่าถึงยุคเลยครับผม เนื้อไม่ซีดไม่หมองนะ สุกปลั่งเลยนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยพระองค์นี้แก่ทองนะครับนะฮะ เอฟ ซี ดูนะครับ พระหล่อตื้นแต่เดิมนะครับ แล้วก็มีการใช้สึกธรรมชาตินะครับ เนี่ยร่องรอยการห้อยสมัยก่อนก็ห้อยเปิดหน้าหลังนะครับนะครับ นะครับ อาจจะจับขอบนะครับ จับขอบเป็นกระเช้าเปิดหน้าหลังนะครับ นี่นะครับ เนื้อเนียนเลยนะครับ อ่าพระล่ำนี้นะครับ เอฟ ซี นะครับ ชมกันหลายๆมุมนะครับผม นี่ฮะ น่ารักนะครับ เฉพาะเนื้อนี่ก็จบเลยนะครับ เอฟ ซี พระเนื้ออย่างนี้เนาะนะครับ นะพิมพ์ซองนี้ก็พอเห็นลางๆก็เป็นพิมพ์ขี้ตาสี่ชายนะครับ อ่า นะครับ เนื้อนี่โอ้โห นะครับ เกินคำบรรยายเนี่ย ใต้ฐานสวยนะครับ นี่ก้น ก้นเนียนๆนะครับ เห็นไหมครับ นี่ผ้าผ่านการใช้ก้นเนียนเลยนะครับ อ่ะ ท่านใดชอบนะครับ เปิดเบาๆราคาแบ่งปันนะครับ เอาว่าเก่าได้ใจนะครับ ตรงนี้นะครับ เปิดแบ่งปัน หกพันห้าร้อย บาทครับ เอฟ ซี หกพันห้าร้อย บาทนะครับ ถูกใจทักมานะครับ เอฟ ซี นะครับ ทักมาครับผม หกพันห้าร้อย บาท โอเคนะครับ